ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวในไทย ผมนั่งมองข่าวเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วจู่ๆก็คิดขึ้นมาว่า ถ้าครอบครัวผมยังอยู่ที่นั่น แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ผมจะทำยังไง ผมเคยอยู่เยอรมันคนเดียวมาทั้งปี กินข้าวคนเดียวทุกวัน กลับไทยถึง2 ครั้งเพราะคิดถึงพวกเขา จนวันที่พวกเขามาอยู่ที่นี่ และแค่7 วันที่เราที่อยู่ด้วยกัน มันเปลี่ยนความรู้สึกของผมไปตลอดกาล
พบความรู้แบบไม่มีหวงกับ ดร.ชวงในเยอรมัน
ผมเคยคิดว่าการย้ายมาอยู่ต่างประเทศคือเป้าหมายของชีวิต มีงานที่มั่นคง เมืองน่าอยู่ ระบบทุกอย่างเป็นระเบียบ ผมพยายามปรับตัวกับที่นี่ทุกวัน เรียนรู้ภาษา ระบบราชการและวัฒนธรรมต่างๆ แต่ไม่ว่าโลกภายนอกจะเข้าที่เข้าทางแค่ไหน ข้างในใจผมมันยังคงเหมือนขาดบางอย่างอยู่เสมอ แล้ววันหนึ่ง พวกเขามา ลูกๆวิ่งเข้ามากอดผมทันทีที่เจอ เสียงหัวเราะ เสียงเรียกป้าป้า ที่เคยได้ยินในโทรศัพท์ กลับมาอยู่ตรงหน้าแล้วจริงๆ แค่7 วัน ไม่มีทริปใหญ่ ไม่มีของแพง แต่เราทำอาหารง่ายๆด้วยกัน เดินไปสนามทราย เดินกลับบ้าน ไปซื้อขนม ทุกอย่างเรียบง่ายครับ แต่นั่นแหละ ผมไม่เคยรู้ว่าความสุขมันชัดเจนขนาดนี้ ผมเคยกลัวการเป็นพ่อในต่างแดน กลัวว่าจะไม่มีใครช่วย ไม่มีใครเข้าใจ แต่ในช่วงเวลานั้นทำให้ผมรู้ว่า ผมไม่ได้ต้องการคนช่วย ผมต้องการแค่พวกเขาอยู่ข้างๆ แค่ได้ยินเสียงลูกอ่านคำศัพท์เยอรมันผิดๆ แต่พยายามเต็มที่ แค่เห็นภรรยายิ้มตอนลูกตอบคำถามได้ มันคือชีวิตที่ผมอยากมี และตอนนี้ผมมีแล้วครับ โลกทุกวันนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน ข่าวแผ่นดินไหวในไทยเตือนผมว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆก็คือ ผมไม่อยากเสียเวลาวันไหนไปกับการคิดถึงอีกแล้ว เพราะตอนนี้ครอบครัวผมอยู่ตรงนี้ เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆ และนี่แหละคือความสุขที่ผมตามหามาทั้งชีวิต